เฮ้ย
ช่องนี้ดังโหผมดูประจำ
เฮ้ย มาเดินมั่วๆว่ะ เจอเฮียทักเข้ามาให้แล้วครับ
ได้นะครับบางกอกเซก้าครับ
บะหมี่ตรงเล้ง
ตรงเล้ง
ทำไมต้องตรงเล้งอะเฮีย
อ๋อตรงเล้งชื่อพ่อผมครับผม
อ๋อผมก็นึกว่าเป็นบะหมี่สายพันธุ์อะไรอะไร
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่ครับ
อย่างเงี้ย
นึกว่าบะหมี่เบตงอะไรเงี้ย
เอออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
บะหมี่ตรงเล้ง
นั่งคิดกันอยู่ในรถเฮ้ยอันนี้แม่งอยู่ใน list เว้ย
เฮ้ย
ขอบคุณมากพี่
อันนี้ถามเฮียเลยนะเราไม่ได้นัดกันเลยนะเนี่ย
ครับพี่ ไม่นัดครับผมจำหน้าพี่ได้เพราะว่าเคยดูอยู่คนนี้แม่
อยู่ๆฉี่ขึ้นมา
จะ จะไปโกหกทำไมว่าไม่ติดตามมันอยู่เนี่ยบางก่อกเซก้านะด้วย
เน ดูเด้ นี่นี่
นี่
นี่เขาดูจริง
นี่
ติดตามไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเปิดดูเจอเว็บโป้อยู่
เอางี้เฮีย เราใส่ร้านเฮียกันเลย
อ่ะ
อ่าใส่ก่อนเดี๋ยวไม่เจอกันเดี๋ยวเผื่อสามโมงเดี๋ยวผมออกเวรไง
สัก โอเคได้ครับ
อ่า
ออกเวร
ออกเวรเดี๋ยวให้แฟนมาดูแทน
ออกเว
อ๋อ
ผมดูมาไว้เขาบอกเนี่ยต้องรวม
รวมครับพี่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วรวมก็จะเป็นเมนูรวมทุกอย่างมีเนื้อปูแล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะครับลูกชิ้นปลาถั่วกล้วยหมูแดงหมูกรอบ
อ๋อ
เอาเลยครับแล้วอันเนี้ย
อ่ะ อันนี้เป็นหมูทอดครับพี่มีสั่งแยกด้วยครับหรือว่าเราใส่ลงไปในบะหมี่ก็ได้
ถ้างั้นผมเอา
อ่า
ครับพี่
รวมแต่ว่าใส่ไอ้นี้ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ ใส่นี่ด้วยครับเดี๋ยวจัดให้ครับพี่
ในในรวมก็มีพวกอันนี้ด้วย
ในรวมนี้มีครับ
มีหมด
ก็เดี๋ยวใส่เพิ่มมาให้พี่ก็ได้
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ตรงนี้ของทั้งหมดเลยตั้งแต่รุ่นอากงมาเจ็ดสิบเจ็ดปีครับบะหมี่ตรงเล้งครับ
อยู่ตรงนี้
ไม่มาหน่อยที่แรกจะอยู่ตรงวิกสูงตรงนี้ครับตรงใต้สะพานตรงนี้ครับแล้วก็มีทางรถไฟแล้วก็ตรงนี้ครับเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ
อ๋อ เจ็ดสิบเจ็ดปี
ถ้าขนาดเจ็ดสิบกูว่าเรานั่งเลยดีกว่า
อ่าเชิญครับพี่
ฝากด้วยครับเฮีย
ฝากด้วยครับผม ได้ได้จ้ะ เอาไม่ไกลนะ ครับขอบคุณมากครับ
โดนเขาให้แล้วบะหมี่ทำเองครับ
บะหมี่ทำเองผมเห็นแล้ว
คุณรู้เลยฮะ
ผมมองรู้เลยฮะ
ดูดิ ให้ชิมซาลาเปาอร่อยพี่
มีกี่ไส้ครับเนี่ยเฮีย
เป็นหมูสับไข่เค็มกับครีมคัสตาร์ดพี่มีสองไส้
อ๋อ
แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเกี๊ยวที่นี่อร่อย
เอาเหรอ
ใช่ครับเกี๊ยวกุ้งใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับพี่ก็
เกี๊ยวกุ้งอร่อย
เฮ้ยโคตรโหด
เดินมาเจอแต่เล็งๆอยู่ใน list เหมือนกันแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรใช่ป่ะล่ะตอนแรกอ่ะเราก็เลยเดินไปเดินมาล่อนๆอยู่
เหรอ อืม เฮียกวักมือเรียกเลยเฮียบอกพวกนี้แม่งเพี้ยนผมชอบดู
เอาหน่อย
จะมีพรีเซนเตอร์ด้วยครับ
ทำเองด้วยอ่ะพี่
ใช่ทำเองครับเป็นหมูสับไข่เค็มครีมคัสตาร์ดครับ
เพราะผมเห็นรูปที่ยืนกับแฟนอยู่ในป้ายไง
อ่าใช่ครับ
สามลูกโอ้โห
สามลูกโอเคกินก่อนน่าจะหิว
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ มีโน้ตหนึ่ง มีสองร้านติดกันแล้วก็มีลูกสาวของอากงผมก็คือ ผมเดียวเรียบร้อย
เขาเรียกว่าได้
สุดยอด
ของกินมื้อกลางวัน
นี่คือสุดนะพี่
สุดครับบะหมี่รวม
โหเฮียปูเป็นปู
ครับ
กุ้งเป็นกุ้งไอ
กุ้งเป็นเกี๊ยวอ่ะ
กุ้งเฮียจะเป็นเกี๊ยวอะ
อันนี้เขาเอ่อผมดูนะในคอมเมนต์เกี๊ยวกุ้งเขาบอกว่าอร่อย
เกี๊ยวกุ้ง ลูกชิ้นอะไรฮะเนี่ย
ผมว่าน่าลูกชิ้นกุ้งว่ะ
ลูกชิ้นกุ้งเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ลูกชิ้นหมูปลาเนี่ยเนี่ยจะเอาอันนี้ก่อนแล้วเอาอันนี้ก่อนเมื่อกี้เฮียบอกอันนี้ก็อร่อยนะ
ลูกชิ้นปลา ผมว่าต้องเล่นคาวอ่ะอันนี้ผมตีเป็นของหวานนะ
อืมได้ได้เมื่อกี้กินหนังงูเต็งมาแล้ว
เออ เรียบร้อยละ
จะขอ <laughs> จะขอล้างปากนึงนะครับ
ได้ครับ แล้วคุณบอกสักนิดว่าน้ำซุป
หอม หอมหอมมีแค่นี้
มีติดหวานมีติดเค็มมีอะไรไหม
หอมและซดเพลิน นิดเดียวนิดเดียวติดติดหวานนิดแบบ
เป็นเชงแบบมีรสชาติ เพราะมันจะใสนะสังเกต
อ่าของพี่แดกได้แล้วครับพี่แดก
มาแล้วของพี่แดกมาแล้ว
ครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ของพี่แดกมาแล้ว
แดกรักทุกคนนะ
ที่เด็ดของเขาคือถ้าสั่งแบบเราเนี่ยเฟี้ยวเลย
ใช่ครับรวม
เอางี้ผมยังไม่ได้คนมากนะ
ครับ
โอ้โหผมชอบจริง
แต่เฮียบอกว่าบะหมี่ทำเองหรือวะ
โอ้โห เหมือนจะชอบอีกแล้วว่ะพี่
บะหมี่ทำเองมันไข่มันเดือดอยู่
อยากทีแล้วไม่รู้เลยจ้ะ
มึงยังไม่ต้องบอกอะไรนะเดี๋ยวกูจะถามเป็นข้อๆไปดูจากภาษาร่างกายปรุงไหม
น้ำหรือแห้ง
ไม่ปรุงบะหมี่ทางไหมบะหมี่ทางคุณไหม
น้อยครับ
สี่จับ
สี่แจ๊บเลย คำเดียวสี่แจ๊บเลย
อืมหอมแล้วมันไม่มีคำว่าเละอยู่ใกล้เคียงนั้นเลยอะมันหอมมันเด้งมันแบบมันไม่แข็งอะ
ในนั้นใช่ อ่าผมเข้าใจอยู่คือไม่อยากเอาอะไรมาปนเปื้อนเลยอ่ะไม่อยากเอาเครื่องปรุงมาปรุงเลย
เออแล้ว แล้วแล้วมันหอมในตัวมันเอง
นั่นแหละเป็นเสน่ห์ของบะหมี่ทำเอง
แห้งต้มมีแห้งต้มยำแล้วมีแห้ง
บะหมี่ทำเองนี่ถือว่าเป็นพวก home cook นะเว้ย
ไอ้กล้วยโอเลี้ยงชาเย็น
รสรสมือนะ
เนี่ยเนี่ยมันมีรสชาติที่แบบว่าเพียงพอแล้วอะ
อืม
ที่เหลือคุณแค่กินคู่อะ
อ่า
กินคู่กับอะไรอย่างเช่นแบบหมูแดง
หมูแดงได้อีกรสหนึ่ง
เราก็จะเอารสชาติของหมูแดงเนี่ย
เป็นตัวตั้ง
ไปคลุกเคล้ากับเส้นบะหมี่ที่มันอร่อยอ่ะอย่างเช่นหมูทอดเนี่ยหมูทอดเขาแล้วก็กินหมูทอดกับเขา
อ่า อ่า
อย่างนี้ปุ๊บจะไม่มีรสชาติอื่นนอกจากรสชาติของวัตถุดิบที่ใส่มาให้
ครับ
เนี่ย
นี่ต้มยำครับ
อื้อหือ
คือถ้าไม่เรียกร้องหาเครื่องปรุงเนี่ยแสดงว่าคล้ายๆเจ้าที่เยาวราช โอ้ยคารวะเลยเหรอมอบให้เลยอะ
หมอบแล้วก็ใส่ปูเข้าไป
เจ็ดสิบเจ็ดปีนะเว้ยร้านนี้
ผมตีเป็นหมูอบนะ
หมูแดง อ่าหมูอบ
นุ่ม
ครับ
นุ่มอย่างกับหมูลมควันนะ
อ่า
เดี๋ยวผมขอคลุกนะ
ถ้าคุณอยากซาบซ่านคุณจะลองใส่พริกดูก็ได้แต่คุณกลัวเสียดายมูสหลังมันเนี่ย
รสชาตินี้ผมรู้เลยว่าอย่า
อย่าเลยนะโอเค
อันนี้เกี๊ยวที่เขาบอก
เขาบอกว่าเกี๊ยวที่นี่เกี๊ยวกุ้งอร่อยเต็มเต็ม
ไม่มีอะไรนอกจากกุ้งครับและแป้งเกี๊ยวเท่านั้น
แล้วลูกใหญ่มากใช่ครับ
ถูกป่ะ
อืมใช่แล้วลูกลูกเขาใหญ่ด้วย
เกี๊ยวกุ้งที่จริงใจ
นี่
นี่
เฮ้ย หมดไปครึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวผมหาเออลูกชิ้นเมื่อกี้ไปไหนแล้วนะ
ลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมเหมือนผมว่าอีกอย่างของเขาน่าจะอร่อยคือเย็นตาโฟอ่ะ
อร่อย จะขอกินเส้นอีกทีนะ
ได้
อื้อหือ ไม่เหนียวแต่ยืดหยุ่นยืดหยุ่นอย่างที่บอก
อื้อหื อ
เวลามันดึงอ่ะแล้วมันแบบ
อ่ามันมีความยืดหยุ่นถ้าเป็นโชกก็เทอินอ่ะถ้าเป็นโชกก็ตัวตัวเขียวอ่ะ
อะไรก็ได้ที่แพงสุด
ครับ
ปุ๊บเราก็มากินปุ๊บ
สังเกตซุปอ่ะเขาจะมีไชโป๊นะ
ใช่ครับ
มีถ้าเป็นคนจีนเรียกตั้งโอ ใส่ในน้ำซุป
ทุกอย่างดีหมดเลยอะไม่ได้ว่ะคุณต้องกินเลยเพราะว่าอันนี้ของผมโอเคแล้วเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเรามีนัด
เตี๋ยวเนื้อ
เดี๋ยวเนื้อนะเดี๋ยวเนื้อนะคุณอย่าลืมนะ
ได้ ได้ครับ ผมขอดมเส้นนะเป็นกิจจลักษณะนิดนึง ผมชอบกลิ่นนี้
ใช่อยู่ก็โหลด ดี
เข้าใจเลยว่าน่าอร่อยมาก
ดีแบบโคตรดี ดีแบบไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรอ่ะ
จริงๆกินบะหมี่น้ำก็อร่อยมาก
ใช่พี่
ลองดิ
แต่เส้นอย่างนี้ผมว่าโอ้โหโอ้โหสูตรนี้ดีว่ะ
เนอะ
อืม
ดี แต่ผมต้องลองปรุงสักนิดนึง
คุณลองดูคุณลองดู
แต่ว่าไม่อยากปรุงเยอะเล็กๆพอเล็กๆเพราะว่าผมไม่อยากเสียมูดบะหมี่เลยจริงๆวันนี้ผมต้องยอมเลยพริกผมไม่เอาเลย
ใช่ป่ะ เพราะผมบอกแล้วว่าบะหมี่คือมันดีมากเว้ย นี่ฮะ
แล้วน้ำซุปเนี่ยขาดไม่ได้
เนี่ย
ผมบอกเลยว่า
Noodle Standard นี่ไม่ใช่ Beauty Standard นะครับ
Noodle Standard
Noodle Standard
เฮ้ยน้ำน้ำซุปผมมองว่ามันมีหลายมิติว่ะมันมีทั้งเค็มเล็กๆแล้วก็หวาน
ใช่ครับ ใช่
ปลาย
ก็ผมถึงบอกว่าหอมหอมหอม
ๆอืม
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแต่มันมันหลากหลายอ่ะ เนี่ย วิธีเด็ดตลาดพลูว่ะพี่ ตอนแรกเราจะเดินเลยไปแล้วนะ
แต่จะบอกว่าอะไรวะแม่งใส่พริกกับน้ำส้มไม่อร่อยเลย
จบเลย
อร่อยมาก
จบเลยแล้วดูเกี๊ยวครับ
หืมเฮ้ยแต่เกี๊ยวแม่งโหดจริงว่ะ
คือมันกุ้งแบบเดือดๆเลยครับโอ้โหคำนี้แหละพี่เอ้ย
มอบ
นี่ นี่
เด็กงงเลย
เด็กงงเด็กงงเด็กบอกยืนทำไม
ลองดิลองลองกินที่ผมปรุงนะ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ อืม พอเลย
คือเส้นอ่ะแม่งเกาะเครื่องปรุงยิบหายเลย
ไม่รู้ว่าแต่มันดีอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดท้ายด้วย
ครับพี่
มันชุ่มขึ้นไปอีก
อืม
แบบนี้นะครับ ธรรมดาพอ
ผมบอกแล้วว่าสูตรนี้แม่งโหด
ก็เป็น
สุดท้ายนะครับ
ปูเต็มๆแล้ว
ก่อนจะไปร้านสองครับ
เอาเส้นไปด้วย
ได้
โอ้โห
อือหือ
ไม่ได้พูดคำนี้นานละเช้าสองทุ่ม มอบว่ะมอบว่ะ
อืม
จบ จบที่สี่
คือใครที่เป็นสายบะหมี่มาที่นี่นะไม่ควรพลาดเพราะว่าใครที่กินบะหมี่อ่ะ
อืม
ผมว่าน่าจะคล้ายๆเราแหละชอบตามหาหรือว่ากินเส้นบะหมี่ที่ทำเอง
อ่าใช่ใช่ใช่บะหมี่ทำเองแม่งจะคู่กับน้ำที่แม่งเชง
อืม
แล้วแม่งจะลงตัวมาก
เพราะว่าพอเราได้กินบะหมี่ทำเองหลายๆเจ้าอ่ะเหมือนเราได้กินของแบบแตกต่างไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แม่งเหมือนเรากินป๊อกๆเลยเว้ย
ๆอืม
เราจะไม่ได้กินทุกอย่างที่แม่งเหมือนกันอะ
อืม
เราเลยไม่เบื่อ
ร้านนี้ก็เลยเป็นอีกร้านหนึ่งบะหมี่ตงเล้ง
ตรงเล้งนะ
แล้วมีหลายราคาด้วย
ครับที่เราสั่งเนี่ยเท่าไหร่ร้อยสิบร้อยสิบบาทแต่ว่าได้ทุกอย่างในร้าน
สุด ร้อยสิบบาท ใช่ครับ
มีปูด้วยไงมันก็เลยแพง
อาจจะทะลุเป็นร้อยยี่เพราะเราใส่พวกหมูกรอบอะไรด้วย
อ๋อโอเค
สุดยอด
มันเดือดว่ะ
อันเดี๋ยวขอกินร้านนี้
ได้เดี๋ยวคุณจะชิมซาเปาเขาเลยไหม
โอ้โหปิดท้ายด้วยซาลาเปา
ไส้หมูไส้หมูไส้หมู
อันนี้คืออะไรนะพี่
ไส้หมูอะ ไข่เค็ม
อ๋อหมูไข่เค็ม
อ๋อที่เนี่ยไส้เยอะเนี่ยนะ ถ้าผมสังเกต งั้นเหมือนเดิมว่าที่นี่ทำเอง
อืม
แป้งดีปะ
ไส้อร่อยแต่คุณสังเกตผมไม่ชอบกินซาลาเปาเท่าไหร่ไม่ค่อยได้กินเนี่ย
ใช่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 
อืม
ต้องลองหวาน
ไส้หมูโอเคนะ เดี๋ยวว่าอาจจะเพราะผมไม่ได้กินซาลาเปาเยอะด้วย
อ่า
ก็เลยไม่รู้ว่าซาลาเปาที่อร่อยอะเป็นแบบไหน
มันต้องเป็นแป้งแบบไหนใช่ป่ะ
อืม
ไส้ไส้หวานก็คือไส้คัสตาร์ด
อ่าเป็นไส้คัสตาร์ดใหม่ๆแล้ว
ใช่ใช่ แต่ว่าเมื่อก่อนอะไรถั่วดำถ้าบีบเปามาต้องดำเลย
ครับใช่ ใช่เก็บงานกันไหม
เก็บงานก่อนไป
ร้านเฮียโคตรสี่แจ๊บผมบอกให้
สี่แจ๊บ
สี่แจ๊บร้าน
สับใหม่นะโคตรสี่แจ๊บ
โคตรสี่แจ๊บเอาเอางี้ครับใครชอบบะหมี่เป็นกินร้านเฮียอันนี้อีกร้านหนึ่งผมบอกเลยว่าอยากลองเหมือนกันเป็นเกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อใช่
เขาบอกว่ากะเพราเนื้อก็โคตรอร่อย
อ่ะก็ต้องลองเลยวันนี้สองร้านพอนะ
สองร้านเพราะว่าเราไม่อยากยัดสามสี่ร้านเพราะกินไม่ไหวนะครับผมเอางี้ถ้าสามร้านเนี่ยอาจจะเป็นพวกขนมหรือเปล่า
ใช่ ถ้าขนมน่าสนไอ้นี่ไงเบื้องเอ้ยเบื้องยวนก็หนักนะ
ใช่ โอ้โหเบื้องยวนไม่เอา
เอาอย่างอื่น
เบื้องยวนที่ผมบอกเลยว่าหมัดหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหมเพราะเมื่อกี้มีขนมหวานตลาดพลูก่อนนะขนมหวานทางคุณเลย
<laughs> เบื้องยวนไม่ไหว ป่ะ อ๋อโอเคถ้าอย่างงี้ถ้าผมได้ลอดช่องเนี่ยผมอยู่เลยวันเนี้ย
อยู่นะที่ก็ตำนาน
เนี่ยดังที่ผมบอกเนี่ยนี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
อุ้ยน่ากินว่ะเอ้าที่ร้านนี้นี่ว่ะ
ร้านนี้ ร้านนี้
ทานนี่ครับ
สั่งที่โต๊ะ
เหลารวม
เหลารวมหม้อไฟไหมหม้อไฟ
สัตว์เต็มกินเต็มอีกแล้วมาดิมาเหลารวมหม้อไฟหม้อไฟรวมครับ
เหลารวม หม้อไฟรวมหนึ่งแล้วก็กะเพราเนื้อเปื่อยหนึ่งครับจบแค่นี้ป่ะ
พอนะพอก่อนนะ
แต่ร้านนี้กินประมาณนี้พอเพราะเมื่อกี้เราเล่นหมี่มาแล้ว
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองชิมร้านนี้ครับนี่มาแล้ว
ไหว
นี่ เฮียเห็นก็อิ่มแล้ว
นั่นแหละ
คุณดูครับแล้วเนื้อมาแบบไอ้นี่อยู่เลยพี่เห็นป่ะแสดงว่าเฮียแกราดเนื้อสดไปเลยป่ะ
อ่าเขาเรียกเนื้อล่าเนื้อล่า
หมกเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
หมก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 ใช่ขอล่าหน่อย
ผมขอชิมน้ำหน่อยวะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูมั่ง อืม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียแม่ง
เฮ้ย
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมเครื่องอ่ะใช่ป่ะหอมเครื่องอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเลยวาวนี่แม่งใช้คำว่าเบิกโพงอะ
น้ำโคตรหอม
อร่อยมากขอชิมเนื้อแบบบกๆนี่เลยนะเพราะว่าตั้งแต่ผมกินเตี๋ยวเนื้อมาผมยังไม่เคยกินเนื้ออย่างนี้เลย
ได้ครับได้ เออหลังๆกินเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น เนื้ออย่างเงี้ยทำน้ำจิ้มเลยมึงทำน้ำจิ้มเลย
จิ้มเลย
มึงทำน้ำจิ้มเลย
มันหอมน้ำเนื้อ
ใช่
แล้วในนั้นอ่ะมันมีพวกแบบพริกไทยสมุนไพรอะไรไม่รู้อ่ะเยอะไปหมดเลยเว้ยเพื่อนๆ
อ่า ที่ผมบอกว่าเนี่ยน้ำมันจะหอมแบบอีกแบบนึงอ่ะหอมเครื่องหอมเครื่องอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลยอ่ะ โอ้ย
พริกป่นต้องเข้าเพิ่มอีกแค่อ๋อเพิ่มไอ้พริกเต้าหู้ยี้ตามสูตรอยู่ละ อ๋อคุณปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนี่หว่า
นิดเดียวครับ
เบสออนเบสออน
ผมไม่รู้ว่าแต่ว่ามันอร่อยมากอ่ะ
ใส่พริกป่นไหม
ไม่ใส่แล้วครับ
เฮ้ย ไม่แล้วนะ
เพราะเดี๋ยวคุณชิมน้ำส้มคุณจะรู้เลยทำไมผมไม่ใส่ดูชิ้นนี้ครับ
ติดมันเนี่ยแหละ เนี่ยแหละที่ทางการต้องการตัวนะ
แล้วทิ้งลงไป
จ่อมลงไปจ่อมลงไป เชี่ยสายตาคนนี้เบิกเบิกมาเลยนะ
น้ำส้มเต้าหู้ยี้ผมให้คุณแค่สองอย่างนี้
น้ำส้มเต้าหู้ยี้
แล้วผมขอซดอีกทีนะ และไอ้ชิ้นที่ผมกินไปอะอร่อยสัส เป็นเหรอ
เอ็นครับเอ็นใช่เถื่อนอยู่เถื่อนอยู่
อืม มีในใจกี่เจ้าเนี่ยคุณจัดอันดับดีๆเลยนะ
อุ้ย ไม่ใช่ทางภิกษุถูกป่ะไม่ใช่ทางภิกษุ
ไม่ใช่
ทางในหมีไหมมีความเป็นในหมีไหมผมชิมน้ำ
เกือบ เกือบจะแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อือหือผมหยิบชิ้นแบบจับผิดแล้วเมื่อกี้โอ้โห
ขึ้นสี่ไหมขึ้นสี่แล้วไหม
ยิ่งกว่าขึ้นอีกเฮ้ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะหมดแล้วนะหมดแล้วนะไม่มีอะไรนะ
อ่าไม่มีอะไรแล้วครบทุกส่วนแล้ว
สุดท้ายคือลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้นนะสั่งแยกให้ลูกชิ้นหกสิบบาท แล้วคุณมึงเล่นเอ็นไปแล้วด้วยลูกชิ้นเอ็น <laughs> มึงคิดเล่นลูกชิ้นเอ็นไปใช่ไหม คุณเล่นกะเพราเลยแล้วกัน เป็นกะเพราติดหวาน
อ๋อ
กะเพราติดหวาน ต้องลองกินกับข้าวนะ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทางเราเท่าไหร่ถูกป่ะ
ใช่ แต่เนื้ออร่อย แต่เขาเขาติดหวานเลยตัวหวานชัด
อ๋อ
ผมต้องบางทีมันอาจจะมาแมทกับน้ำปลา
เป็นไปได้
เป็นไปได้ที่กะเพราน่าจะเอาไม่ลง
แต่แต่ดูเหมือนในนี่เนาะ
อืม กะเพราตรงนี้มีแฟนคลับ
มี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 แต่ใช่ทางอ่าไม่ใช่ทางนี้โอเค
อืม แต่เราอะไม่ได้ทางนี้ ของเราอะทางแบบฟุ้งๆเลย
แห้งๆฟุ้งๆโอเค
อืมอันนี้มันจะติดหวานผมขออีกคำเลย
อืม
แต่ไม่ขี้เหร่
แต่อันนี้แม่งสุดไว้อ่ะบอกให้อันนี้แม่งสุดมากเว้ย
คุณจะพลาดไปได้อย่างไร
เนี่ยไอ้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 ชิ้นพวกเนี้ยมันอร่อยมากอ่ะ
ผมขอชิมน้ำส้มเขาได้ไหม อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว
รู้เลยอ่ะรู้เลยฮะ
รู้เลยรู้เลยรู้เลยตรงนี้
ผมบอกแล้วว่าถ้าคุณกินน้ำส้มคุณจะรู้เลย
มีความซ่า
ใช่ครับและหอม
แต่ผมยังไงก็ต้องพริกพริก
อ่าคุณต้องเติมหน่อย
จบอย่างนี้
โอ้เต็มเต็มวันนี้
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันต้องประมาณนี้เนาะ
นี่แหละไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยที่ผมบอกว่าปราบเซียนแล้วเดี๋ยวคุณกินดูนะกรี๊ดเลยอะแม่งหอมสัสอะ
ผมกินคู่ไปเลยนะ
ใช่ครับหอมมาก อืม โคตรดี
ไม่เต้าหู้ยี้แม่งมีอร่อยกับไม่อร่อยป่าวะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้อร่อย
ได้เหรอมันมีรสชาติอื่นไหม
โอ้โห คุณกรี๊ดแน่ลูกชิ้นอ่ะกรี๊ดแน่
ผมขอเนื้อไปก่อน
ได้ครับ ลูกชิ้นเอ็นแม่งสุดยอด สุด
กูโคตรชอบลูกชิ้นเอ็นแบบนี้เลยเว้ย
เราจะหาค่อนข้างยากเหมือนกันลูกชิ้นเอ็นแบบนี้
ผมเคยกินลูกชิ้นเอ็นที่ texture แบบนี้คือเขาเรียกอะไรโฮเด้งวะป้ายเหลืองๆอ่ะ
อ่า
ไอ้โกลเด้งโกลเด้ง
เข้าใจได้
โอ้แล้วกลับมาซดสุดแม่งใช่เลย
สุด
คุณจะลองสูตรนี้ป่ะล่ะเดี๋ยวคุณอยากลองกะเพราได้หมด
เราเราก็ อืมอืม
ผมว่ากะเพราเขาอาจจะผัดไว้แล้วด้วย
อืม
แล้วตักราดแต่ว่าเนื้อเนื้อเขาอาจจะอร่อยเป็นเอกลักษณ์เลย
อร่อยเนื้อ อืม
ใช่ป่ะกะเพราติดหวาน
อืมอะไรวะเนี่ย
นี่ลองไหมลองไหม
ไหนมาลองดิ
คุณเอาน้ำจิ้มผมไปถือเลยก็ได้ นี่แหละนี่แหละ
อืม
ร้อน
เรื่องร้อนเผ็ดเลย
โคตรขึ้น
ร้านนี้พีคเหมือนกันนะ
พีคพีคจริงๆถ้าผมไหวนะผมอยากลองเล็กแห้งนะแต่ว่าผมอิ่ม
ไม่ไหว เพราะว่าเส้นเมื่อกี้เฮียเอากินหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เล่นเต็มละเฮียเล่นเต็มละ
แต่ผมชอบเนื้อสดที่เขาใส่มาว่ะพี่
เราไม่ค่อยได้กินด้วยไง
ใช่ครับเนี่ยไอเนื้อสดพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้จะบอกว่าอะไรนะจริงๆไอ้ส่วนเนี้ยมันควรเป็นส่วนที่เฝื่อนมากๆอ่ะ
อืมเขาเรียกของกระด้งนะ
ไม่รู้แต่มันหอมมากอ่ะ
แต่ส่วนนี้ถ้าเราไปกินร้านที่มันให้ชิ้นใหญ่ๆมันจะอร่อยมันจะขมขมไปปลายมันๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ขมมัน
อืมเฮ้ยสองร้านนี้โหดว่ะ
ๆเมื่อกี้สตาร์ทสี่เลยนะร้านเนี้ย
รวมสี่แจ๊บอะ
มีเพิ่มมีลดมีอะไรไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอค่อยๆกินก่อนเดี๋ยวเพื่อหาขนมหวานกินกัน
ได้ ได้ได้ได้ ขนมหวานแม่งก็ใช่เลยเมื่อกี้
ใช่ป่ะ
วุ้นทั้งอะไรใช่หมด
วุ้นโบราณเลยนะ
คุณมีเด็ดๆปะล่ะถ้ามาแถวนี้
ไม่คือผมว่าไม่ค่อยได้เป็นสายขนมหวานไงแต่จริงๆอะขนมหวานร้านเนี้ยคนก็ซื้อเยอะแต่เป็นขนมหวานสไตล์แบบอีกแบบนึงอะ
อืม โบราณ
แล้วก็จะมีผมไม่รู้มันเปิดยังเป็นไอติมกะทิเออไอติมกะทิ
วุ้น ไอ้ถ้าไอติมกะทิผมเอาแต่
แต่ไม่รู้เปิดยังนะ
มันอยู่ตรงริมทางรถไฟนี่ป่ะใช่ตรงนี้ป่ะ
ตรงไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายแต่ไม่รู้เปิดหรือเปล่านะ
อ่ะถ้าไม่เปิดก็ถือว่างดหวานไหมวันนี้
อ่าโอเคได้
เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ผมให้ไปที่ ไอ้เหี้ยสี่ว่ะพี่ยังไงแม่งก็สี่ว่ะ
ยังไงก็สี่แต่กะเพราเนี่ยต้องมาลองเองเพราะว่าทางใครทางมันแล้วอันนี้ไม่ใช่ทางผมอธิบายไม่ถูก
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันไม่ใช่ทางผมเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยจะเป็นขนมหวานแบบว่า
อ่าขนมหวานวุ้นขนมชั้น
วุ้น ใช่ครับตะโก้
ฝอยทองอ่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่ากินไหมกินแหละแต่ว่าต้องเลือกหน่อย
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่เลือกเนี่ยเดี๋ยวมึงเดินไปเนี่ยมึงโดนไอติมอีก
ใช่
นะครับผมแต่เมื่อกี้เนี่ยพอเราเดินมาเนี่ยลองนั่งพินิจพิจารณาเนี่ยคิดยังไงก็สี่แม่งไม่มีพลาด
ยังไงก็สี่ไอ้
น้ำนี่แม่งหอมทั้งแบบพวกเครื่องในหอมทั้งน้ำของเนื้อวัวซี่โครงวัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่แล้วก็สมุนไพร
ยิ่งกลิ่นพริกไทยก็เนอะ
โอ้โหน้ำแม่งดีมาก
น่าจะปิดว่ะ
เออเป็นไปได้
หรือไม่ก็ยังไม่เปิดอ่ะ
เอาไงดีจาน
ฮะ
หรือว่าจะปังสังขยาอันตรายโคตรร้าย
พอถ้าปังสังขยากูว่ากลับไปนู่นดีกว่ามั้ง โพตาโก้ขนมชั้นวุ้นดีกว่ากูว่า
พอดีเป๊ะอ้าวต้องเอาละไป
เอาไหม มีของหวานที่เยอะไปหมดเลย
ผมว่าขอเก็บตะโก้สักอันได้ไหมตะโก้โบราณ
<laughs> กูว่าแล้ว
อดใจไม่ไหว โอ้ยแต่ดูแต่ดูรุ่นเนี่ยรุ่นที่มากิน
ใช่หรอเฮียโคตรน่ากินอ่ะ ขนมชั้นเนี่ยอันดิ
อันนี้ใช่ไหมนี่วุ้นอ่ะ
อยากกินไม่ได้กินนานแล้ววุ้นเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยวุ้นวุ้นเนี่ยได้วุ้นนี่หนึ่งหนึ่ง
เนี่ย คือผมอ่ะอยากกินวุ้นอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่จะไม่ได้กินนะเว้ยถ้าเราไม่เดินตลาดโบราณอ่ะนี่นี่นี่
ใช่
แล้วก็ขนมชั้นคุณชอบกินขนมชั้นนะปกติเราจะได้กินขนมชั้นสีเขียวถูกป่ะแต่
ใช่ สีเขียวแล้วก็สีชมพู
โอ้โหสีชมพูนี่แม่งสุดยอดผมจะบอกให้มีสีชมพูด้วย
เฮ้ยสีเขียวนี่ไม่ใช่ขนมชั้น texture เนี่ย
เอ้าอะไรอ่ะ
texture ขนมชั้นไม่ใช่อย่างนี้ขนมชั้นต้องเป็นสีชมพูนู่นอันนี้ใช่ขนมชั้นไหมครับไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่
อ๋อขนมชั้นอยู่นู่น
ใช่
อันนี้ขนมแก
อ๋อไม่ใช่ขนมชั้นของแก
ใช่ขนมแก
ของแกว่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนดีวะ กูกูจำชื่อไม่ได้เว้ยแต่เมื่อก่อนกูก็ติด
นี่คือขนมอะไรอ่ะ
เนี่ยขนมชั้นเนี่ยอันนี้คือขนมชั้นร้านเนี่ยคือขนมชั้นสี
เฮียแม่งอร่อยแน่เลยว่ะ ผมนึกได้สองอย่างคือขนมชั้นสีเขียวก็สีชมพู
กูวุ้น กูวุ้นกะทิหนึ่งแล้วก็ตะโก้ตะโก้สาคู
ตะโก้หนึ่ง โอเค
โอเคจบ
จบนะ นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
ครับ ครับผมแล้ว
วุ้นครับ
ชมพูหนึ่งเขียวหนึ่งครับ
ขนมชั้นนะ
อย่างละชิ้นครับแล้วก็วุ้นกะทิวุ้นกะทิหนึ่งครับแล้วก็ตะโก้สาคูครับ
อันนี้มันคืออะไรอยากรู้
อันนี้อะไรครับสังขยาใบเตยเอาเอาด้วยครับ ไอ้สัส
<laughs> กูว่าแล้วมึงเอาแน่
ไอ้เดี๋ยวกันนะน้ำแข็งใสยังเอาอยู่ไหม
ไม่เอาละ จังหวะดมเนี่ยแทงยังไงก็ออกตะโก้
เฮ้ยคุณอย่าสับสนนะใบตองไม่กลิ่นนะใบตองก็
แทงยังไงออกตะโก้เชื่อผมดิ
ว้าย
ไอสัตว์แม่งออกหนมชั้นเจ้ากิน
ชั้น
เฮียแม่งต้องอย่างเงี้ย
มันต้องลอกเป็นชั้นถ้าเถื่อนอ่ะก็กินสามชั้นเลยมึงกินชั้นแรกให้หมดแล้วมึงกินในนี้สามชั้น มันจะใช่หมดเลยเว้ย
เฮียอร่อยสัตว์
โคตรเลิฟ ไหนไหนกูกูดมมัน
นี่นี่สูงต่ำนี่สูงหรือต่ำ
ดมไงก็ออกวุ้น เชี่ยออกสังขยา
เรื่องมันออกสังขยาว่ะ
เจ้ากินอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยโคตรหอม
ไหนคนด้วยดิ
ดูเดี๋ยวดูดูดูแม่งเด้งอ่ะเหมือนเราดูคลิปญี่ปุ่นอ่ะ
นี่ดีมาก อืม อืมดีว่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยต้องเปลี่ยนให้มึงเลยอ่ะ
เหรอวะ
ไอ้เหี้ย
อือ
กัดไม้ไปก่อนกัดไม้ไปก่อนเหี้ย
ไอ้ที่เมื่อกี้ขนมชั้นหมดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะมึงอยากกินจริงว่ะ
หรือว่าคุณจะเหมาก่อน
เหมาก็ได้เหมาก็ได้
โอ้โหแม่งหอมเนอะของกะทิเนยว่ะ
แม่งแม่งหอมทุกอย่าง
เฮ้ยโคตรดี
ไอ้เหี้ยไม่ได้กินขนมขนมหวานหมดมันนานแล้วว่ะ
ก็ผมถึงบอกไงว่าเราไม่ได้กินขนมเนี้ยมานานแล้ว
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ถ้าออกนมชั้นอีกเป็นเรื่องนะ
เหมือนออกตะโก้ว่ะ
โหถ้าออกตะโก้
ผมไม่รู้ว่าตะโก้หรือวุ้นนะ
ผมมองว่าตะโก้อะเพราะผมเห็นหน้าหน้ากะทิเขา ของจริง ตะโก้
โอ้โห
ตะโก้เอาไงดีจาน <laughs> เอาไปครึ่งไหม
เอาไงดีวะอาจารย์ ยิ่งกว่าคำว่าทาง
แม่งหอมข้างในแม่งหอม
ดูดิไอ้ตรงนี้มันหอมมากเว้ยเพื่อน
ทุกอย่างแม่งหอมหมดเลยกูเอาเลยนะ
อร่อยมาก เอาเลย โอ้ หมดเลยเหรอ
หมดเลยคุณเปิดวุ้นไหมคุณเปิดวุ้นไหม
ถ้า ถ้างั้นแสดงว่าแทงไงก็ออกบุญละตรงนี้เพราะมันมีอย่างเดียวละถูกป่ะ
เฮ้ยมีสองซองป่ะมันมีชั้นชมพูชมพูเออโอ้โห
ชั้นแดง โอ้โหออกชั้นชมพูนะครับ
คุณจะกัดเอาวุ้นไหม
ใช่ครับใช่ครับคุณจัดวุ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวคนละครึ่งโอ้โหเปิดมาไม่อย่างใช่อันเนี้ย ดูชั้นมันดิ โอ้ นี่ฮะนอกจากนี้
ไม่หวานมากอันเนี้ยกำลังดีเลย
แต่เมื่อก่อนตอนเด็กนะผมจะไม่กินไอ้กะทิเว้ย
เหรออ๋อลอกออกลอกออกใช่ป่ะ
เฮ้ยผมกินแค่กะทิแต่ผมไม่กินวุ้น
อ๋อนึกว่าเอากะทิปาดไว้ทิ้งไว้ก่อน วันนี้ปิดจ็อบเนอะพอละน้ำแข็งใสกูไม่เอาละ
พอแล้วไอ้ที่เราเนี้ย
ขนมหวานตลาดพลูแนะนำไหม
โอ้โหที่ผมแนะนำเลยอ่ะสุดยอดครับ
ต่อคิวหน่อยรับบัตรคิวนิดนึง
แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเที่ยวใหม่
อืมโหมีเพียบเลย
แต่ว่า เฮ้ยวันนี้ลองมาถ่ายคลิปอย่างนี้ดูก็สนุกดีนะ
ใช่ฮะ
เหมือนเดินเที่ยวแต่เดี๋ยวยังไม่ได้เดินเที่ยวอะไรนักหนาหรอกตอนนี้เพราะว่าตอนนี้กูอิ่มไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยคนมันจะคึกคักตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเย็นตอนเย็นครับตอนเย็นตอนค่ำๆหน่อยเนี่ยผมบอกเลยว่า
รถติดมากกันจำได้แล้วเนี่ย
สนั่นผมบอกสนั่นอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วกันไม่ไหวเหี้ยอิ่มมากเลยพูดอะไรไม่ได้แล้วไปครับไปไป
ไป ไปไป